ตอนเข้ามาที่แห่งนี้ยต้นมันโทมต้นมันโทมนี่มันเป็นยังไงครับพี่ยอดครับคือว่ามันก่อนมันเคยเป็นโลกแล้วมันก็ดินไม่ค่อยดีงั้นนะดินมันกรดเหตุเพราะาอะไรดินมันกรดเพราะตรงนี้มันมันพื้นที่ยังไงครับตอนนี้มันเป็นพื้นที่เสมออ่ะนี่พอฝนตกมาเยอะก็มีเช่รางั้นแหละอ๋อพอพื้นที่เสมอคือน้าไม่ไหลผ่านเดี๋ยวนี้มันจะยกโขกเป็นสูง มันน้ำก็ไม่อะไรเขาโค้งนี่ทุเรียนรุ่นเก่าเลยไม่ได้ยกโครกรุ่นเก่าครับ<อ>ครับผมนั่นแหละครับเป็นเหตุให้อาจารย์มาชาพาผมมาเพราะว่าต้นมันโทมครับด้วยต้นของมันคือมีโครคภัยไข้เจ็บครับผมความไม่สมบูรณ์ของต้นครับผมเกิดจากเชื้อราเชื้ออะไรที่สะสมอยู่ในดินครับผมเกิดจากพื้นดินเนี่ยมันเป็นที่ละหน้าเดียวเลยไม่มีการทําโคกอะไรครับผมตอนนั้นโทมเนี่ยมันเป็นต้นอายุเท่าไหร่ครับที่มันโทมมากๆเลยอะทุเรียนอะ มันกอกับนะท,ทุกต้นฮะทร่มันส้มอะทุกรุ่นต้น,ตนเลยทุกรุ่นเลย <c oughs> ทุกรุ่นเลยทุกรุ่นครับถ้ามันเป็นกับจะเป็นหมดทางแปลงนั่นอ่ะโอเป็นทางแปง้งเพราะว่ามันเชื้อราจะหมดมเมื่อกี้ท่านอาจารย์มาชาบอกว่าเพิ่งรู้จกักเมื่อแปดเดือนครับผมแปดเดือนตอนนั้นก็ประมาณเดือนมิถุนาปีที่แล้วปีหกสี่หกสี่ครับถูกไหมครับครับผมประมาณมิถุนาพฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะฮะที่รู้จักตอนนั้นท่านอาจารย์มชามาแนะนํำยังไงครับ คือเห็นสภาพต้นนะครับอย่างนี้มันต้องมันต้องฉีดดินล้างดินก่อนครับผมเพราะว่ามันป่วยมากนะครับมันโซมมากมันต้องฉีดดินล้างดินฟื้นฟูระบบรากก่อนแล้วก็จัดพวกเอ่อล้างล้างท็อปล้างสารก่อนนะครับอนี้แล้วก็ขึ้นลําขึ้นทําใบด้วยนะครับครับวิธีการที่อาจารย์มาชาแนะนํานั้นท่านให้ใช้คู่หูมาสจันน์นี่อย่างไรครับสองขวดสองซองฮะสองขวดต่อหน้าตองตองพันลิตร สองขวดสองซองน้ำพันลิตรสองขวดสองซองเนาะน้ำพันลิตรฉีดพ่นยังไงครับผมก็ฉีดฉีดดินก่อนแล้วมาฉีดต้นฉีดนอกฉีดในฉีดกิ่งด้วยฮะถ้ามีดอกมีลูกฉีดหมดนะทั้งใบทั้งลูกทั้งดอกอันนั้นตอนมาฟื้นฟูครับที่เจอกันนะเพราะว่าเก็บผลผลิตไปแล้วเก็บไปแล้วครับผมก็มาฟื้นฟูว่าตอนนั้นต้นโทมด้วยเก็บผลผลิตซึ่งก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับครับตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับได้น้อยติดน้อยตนที่ปูก เ้ละลูกน้อยไรครับคนผลิตมี๊กยก่ก็ดประมาณสิบตันเองนะสิบตันนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเราบำรุงดูแลรักษาล้างดินก่อนถูกไหมครับครับผมที่จะมารชาแนะนําแล้วก็ฉีดต้นฉีดเพื่อจะให้เกิดใบใหม่ครับผมเพื่อใบใหม่ตอนนี้บำรุงอย่างนี้ครับอัตราส่วนสองซองนี่สองขวดแล้วก็น้ํานลิตรครับผมกี่วันพ่นทีครับอาทิตย์ละครั้งฮะเจ็ดวันครั้งนะฮะเจ็ดวันครั้งอาทิตย์ละครั้ง พ่นนานขนาดไหนครับในการทําใบนะครับก็พ่นทุกรอบนะฮะทุกรอบคือเจ็ดวันครั้งไปเรื่อยๆแต่ว่ไม่มีเวลา่กสิบวันครั้งอะไรเงี้ยเนี่ยอ๋อถ้าเราห่างไปมีภารกิจอื่นก็สิบวันครั้งครับผมแต่ไม่เกินนี้ครับโดยตลอดพอหลังจากที่ทําใบได,ได้ที่นั้นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดครับคือใบใบจะแตกมายาวเลยนะแล้วใบจะมันมาเจนหนาครับแล้วออกดอกมานี่จะติดดูกง่ายฮะอ๋อแล้วตอนออกดอกมา อเอาถึงเอาตอนนี้พอใบใบดีแล้วถูกไหมครับครับผมผมจะเรียงลําดับพอมันก็ต้องติดดอกอสิอพอใบดีก็มีเรื่องของการที่จะต้องติดดอกเพราะดอกก็จะบ่งบอกถึงว่าเริ่มอุดมสมบูรณ์ครับผมและดอกไปไหนครับที่หลังจากเราใช้เจ็ดวันบ้างสิบวันบ้างเนี่ยมาโดยตลอดดอกก็ออกดีครับแล้วก็พอนั้นก็บานมาปิดเกือบทุกชอ่อทุกลูกฮะแล้วเห็นว่าบางทีเรื่องของบางทีเขาต้องมีการปัดปัดดอกปัดอะไรเพื่อเป็นการผสมเกสรเนี่ย พี่ยอดทาไงครับไปกายปาัดอยากลูกน้องปัดแต่ปีในลูกน้องไม่ปัดเลยผมมันได้ปัดเลยฮะ <c oughs> <Rey> แล้วเอาโคูทีจางเดียวเลยฉ<อ>ีดพาดอกพาดอกเลยฮะอ๋อเหรอครับผมนี่แล้ว,ลวมันเป็นไงครับเวลาที่เราใช้วิธีเนี้กับเมื่อก่อนต้องจ้างลูกน้องลูกน้องไม่มีแล้วเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับันก็ติดเต็มเลยเนี่ยสองรุ่นสามรุ่นเนี่ยผมฉีดพามปเลยตั้งหลงเล,ล็กลุงใหญ่บอกบ้าเนกฉีด<อ>แต่ก็ติดทุกรุ่นนะติดทุกรุ่นครับผมติดหมดทุกรุ่น